เรามาดูรถคันนี้นะครับ เป็น บี เอ็ม Series สาม จี ที เนาะมาเคลือบเซรามิกนะครับ ดูสภาพสีรถนะ รถใช้งานมาสักพักแล้วล่ะอ่ะดูจากร่องรอยนะครับ มีทำสีก็คือกันชนทำสีมาแล้ว แต่ฝากระโปรงเนี่ยไม่น่าจะได้ทำนะครับ ดูจากรอยเป็นฝ้านะ การใช้งานริ้วรอยค่อนข้างจะเยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้จะได้เห็นเลยว่าเนี่ยเดี๋ยวผมแบ่งไว้ครึ่งนึงอ่ะ รถเก่านะครับ เคลือบเซรามิกเหมาะสมไหม อันนี้ผมมั่นใจว่าผมฟื้นฟูได้ในระดับหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าบางคันถ้ามันหนักเกินไม่คุ้มเงินกับลูกค้า เราก็จะแจ้งลูกค้าไปเฮ้ยพี่มันทำได้แต่ว่ามันไม่ดีเท่าที่ควร แต่อันนี้ผมมั่นใจว่ามันโอเคนะ งานออกมาดี ก็เลยรับทำนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูว่าฟื้นฟูกลับมาได้ขนาดไหน เดี๋ยวผมแบ่งครึ่งฝากระโปรงเดี๋ยวผมขัดให้ดูเลย ก็เราลองปรับสภาพสีผิวฝากระโปรงนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ ผมว่าก็โอเคนะ ความต่างค่อนข้างจะเยอะอยู่อ่ะดึงกระดาษกาวให้ดู อ่ะลองเทียบดูอ่าจะมีคราบของเก่าก็จะมีคราบน้ำเป็นฝ้าขาวๆนะครับ อ่าเราก็ฟื้นฟูมาได้ ทีนี้ พอฟื้นฟูมาเสร็จเดี๋ยวเราก็เคลือบเซรามิกให้ลูกค้า แล้วก็จะมี service ต่ออีกสองปี ก็ดูแลลูกค้าต่ออีกสองปี ไม่ว่ารถเก่ารถใหม่ ถ้าเราทำเต็มที่แล้วเนาะแล้วมันได้งานออกมาที่ดีได้ประมาณนี้โอเค เรารับทำอยู่แล้วเคลือบเซรามิก แต่ในส่วนของงานที่มันแบบไม่ไหวอ่ะเราก็แจ้งลูกค้าไปถามว่าเงินใครก็อยากได้ แต่ว่าลูกค้าจ่ายเงินมาให้เราเนี่ยเราก็ต้องหาความคุ้มค่าให้ลูกค้านะครับ ฝากไว้สำหรับถ้าลูกค้าที่สนใจเคลือบเซรามิก หรือติดฟิล์มใสกันเราก็ลองศึกษาดูก่อนครับ ลองสอบถามเข้ามาได้ขอบคุณครับ